โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
เป็นอีกเช้าที่กำลังพลและทหารกองประจำการในโครงการทหารพันธุ์ดีกว่า สิบแปด แห่ง ที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย ตื่นขึ้นมาปฏิบัติภารกิจที่สำคัญระดับชาติ เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาต่างภูมิใจ และนี่คือภารกิจของพวกเขา กำลังพลและทหารกองประจำการเหล่านี้ คือกองกำลังทหารพันธุ์ดี ที่มีอาวุธเป็นจอบ เสียม มีแปลงเกษตรเป็นสมรภูมิรบ พวกเขาร่วมกันต่อสู้กับความหิวโหยของพี่น้องประชาชน ด้วยการเพาะพันธุ์สัตว์ ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่เดือดร้อน กำลังพลเหล่านี้เชื่อว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเรียนรู้ ฝึกฝน และลงมือปฏิบัติ คือหนทางที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ให้หลุดพ้นจากคำว่า อดอยาก นับเป็นวาระสำคัญระดับโลก ห้าปีที่แล้วที่กำลังพล และทหารกองประจำการของกรมทหารปืนใหญ่ที่เก้า กองพันทหารช่างที่เก้าและกรมสนับสนุนจากกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรี ผันตัวจากนักรบมาเป็นนักการเกษตร พวกเขาอยู่ในสังกัดที่มีชื่อว่า โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่เก้าเพื่อนช่วยเพื่อนภาคตะวันตกโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อผลิตพันธุ์สัตว์และผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติและพระราชทานให้ทหารที่ปลดประจำการแล้วนำไปขยายผลในชุมชนของตนเอง พื้นที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ไร่ภายในกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรี ได้รับการพัฒนาเป็นแปลงเกษตรขนาดใหญ่ มุ่งเน้นการทำเกษตรอินทรีย์การปศุสัตว์และการทำประมง ตามหลักทฤษฎีและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ค่ายสุรศรีนั้นรับผิดชอบเขตแดนทางด้านตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งมีชนเผ่าอยู่เยอะ นะครับแล้วก็ทุรกันดารเรามองว่าเป็นกองพลเดียวที่อยู่รวมกันทุกหน่วยในพื้นที่ในค่ายเดียวกันก็เลยไปชักชวนผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่เก้าสมัยนั้น ในการทำโครงการฐานพันดีเรามุ่งหวังว่าจะเอาตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางในการส่ง ผลผลิตทั้งหมดไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และก็กาญจนบุรี
แต่ก่อนพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าของหน่วย มันมีแต่ป่ากระถินเสร็จแล้วก็มีผู้บังคับการกรม ก็ลองให้เปิดเป็นโครงการดูก็เลยเปิดไปได้หน่อยหนึ่งได้ประมาณ ยี่สิบกว่าไร่ ยี่สิบกว่าไร่เฉพาะพื้นที่ เกษตรไม้ไม้ไม้ผลต่างหากเพราะเขาเล็งเห็นว่าของเรามีแหล่งน้ำแหล่งอะไรแล้วเขาเขาเลยให้เปิด
ดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการทำเกษตร ทว่าความจริงไม่เป็นเช่นนั้นเลย
พื้นดินที่นี่มันมีแต่ ก้อนหินก้อนใหญ่มากก็ เอาเครื่องมือหนักลงมาพันชอแล้วเอาก้อนดินออกไปบางส่วนเอาพิจุดเอาก้อนหินออกไปบางส่วนก็ไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็ปรับปรุงไปเรื่อยเสร็จแล้ว การปลูกปอเทืองเนี่ยบำรุงดินได้ดีมากก้อนหินที่ว่าก้อนใหญ่ๆอะปอเทืองเนี่ยระเบิดออกมาเลย
พื้นดินพร้อม ความรู้มี ทหารพันธุ์ดีก็เริ่มเรียนรู้ ฝึกฝน เพื่อพี่น้องประชาชน
เราทดทดลองปลูกมาตั้งแต่ปีหกสองปลูกแค่หนึ่งงานต่อหนึ่งชนิด ให้ดูแลให้ได้เต็มที่ในปีประมาณนึงมีมีสี่สี่ชนิดให้หมุนเวียนกันไปปลูกอันนี้ ปลูกชนิดนี้เสร็จแล้วแล้วก็ปลูกชนิดต่อไปต่อไปหมุนเวียนกันภายในหนึ่งปีแล้วก็ฝึกอบรมสอนนะฮะพลทหารกองประจำการให้ได้ความรู้ในในเรื่องการปลูกผักปลอดภัยและ ผลิตเก็บเป็นเม็ดพันธุ์เพื่อพระราชทานต่อไป
ให้คนเข้ามาฝึกงานแบบ learning by doing ต้องให้เข้ามาปรุงดิน รู้วิธีปรุงดิน รู้วิธีคลุกเคล้าดิน รู้วิธีเพาะเมล็ด ตามระบบที่ได้ได้เรียนรู้มาจากศูนย์จักรพันธ์ และวิธีการดูแลถ้าเกิดปัญหาด้านพืช จะต้องแก้อย่างไรโดยระบบอินทรีย์
แมลงคือศัตรูตัวร้าย ฟ้าฝนหรือธรรมชาติที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป คือสิ่งที่กำลังพลต้องคอยระแวดระวัง เพื่อให้งานเก็บเมล็ดพันธุ์ไม่ผิดไปจากแผนที่วางไว้
ทุกวันนี้ต้องต้องตื่นตัวตลอดเพราะต้องสู้ต้องสู้เพื่อความรู้ของเราเพราะการปลูกผักเนี่ยมัน มันไม่ตายตัวมันไม่นิ่งแล้วแต่อากาศภูมิทุกอย่างมันรวมกันหมดเพราะว่าอุปสรรคนี่มันมีตลอดการปลูกผักอ่ะมันไม่ให้ตายตัว มันไม่ใช่การเรียนการฝึกมันต้อง ศึกษาความรู้ไปด้วยอุปสรรคมันมีตลอด
เป็นภารกิจที่ต้องการความพิถีพิถัน
การเก็บเม็ดพันธุ์นี้ก็ต้องระมัดระวังทุกขั้นตอนตั้งแต่การเก็บเก็บมาแล้วทำยังไงก็ต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอนในการเก็บทุกวันนี้ผมเก็บด้วยมือแกะทีละฝักทีละฝักแล้วก็คัดแยกทีละมือทีละเม็ดทีละเม็ด เอาไม้สมบูรณ์ก็เอาทิ้งไป ที่ถ้าเกิดที่สมบูรณ์ก็เอาไปส่งที่โรงคัดแยก
และการเดินทางของเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานก็เริ่มต้นขึ้น เมล็ดพันธุ์นับพันนับหมื่นเมล็ด จากแปลงเดินทางสู่ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน
เราจะทำการรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืช หลังจากนั้นเราจะทำการคัดแยกขนาด เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราจะคัดแยกคุณภาพน้ำหนัก ด้วยเครื่องลมดูดครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปอบและเก็บรักษาไว้
ทุกๆวันจะมีเมล็ดพันธุ์จำนวนมากที่ผ่านการคัดเลือกถูกเก็บเตรียมพร้อมไว้สำหรับพี่น้องประชาชน และเมื่อไหร่ที่ประชาชนเกิดความเดือดร้อนต้องการเมล็ดพันธุ์ผัก เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเข้าสู่กระบวนการทดสอบอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่า เมล็ดพันธุ์ที่ได้พระราชทานไป จะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ดี มีคุณภาพ
ก่อนที่เราจะเอามาบรรจุใส่ซองเนี่ยเราได้ทำการทดสอบอัตราการงอกแล้ว หากมีการทดสอบอัตราการงอกเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราถึงจะสามารถนำมาบรรจุใส่ซองพระราชทานได้ครับ
เมล็ดพันธุ์ของเรานี่ไม่มีการตัดตอน ตัดต่ออะไรแต่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ สามารถผลิตไปไปได้ได้ได้ตลอดเลย ชาวบ้านเขาปลูกเสร็จเขาเก็บไว้กิน เก็บไว้เป็นพันธุ์สักจำนวนหนึ่งนะครับ สามารถต่อเนื่องไป ไปไปได้อยู่เรื่อยๆเลย
หลังจากเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานแล้ว ส่วนที่เป็นพืชผักปลอดสารจากแปลงเกษตร ยังนำมาจำหน่ายผักปลอดภัยให้กับครอบครัวกำลังพลและประชาชนในราคาถูก
โรงค้าบรรจุเนี่ยเป็นแค่ในหน่วยของหน่วยเสริมขึ้นมารองรับจากว่าผลผลิต ผลผลิตของโครงการเกษตรเนี่ยมีจำนวนมากก็จะเอามาแปรรูปตรงนี้จะเน้นให้กำลังพล ให้ให้ประชาชนในพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงและพื้นที่รอบค่ายนะครับได้ได้บริโภคผักในราคาถูกและปลอดภัยก็จะไม่เน้นกำไรในตรงนี้ครับเน้นเน้นเป็นการให้บริโภคของถูกและมีมีความสะอาดและปลอดภัย
เป็นความห่วงใยที่ทหารพันธุ์ดีอยากส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชน ไกลออกไปกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ทหารพันธุ์ดีของกองพลพัฒนาที่สี่ ค่ายรัตนพล จังหวัดสงขลา กำลังสาละวนกับการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน กำลังพลกลุ่มหนึ่ง มีอาวุธเป็นเข็มฉีดยาและวัคซีน อีกกลุ่มหนึ่งมีเครื่องปั่นไฟและถังออกซิเจนเป็นอาวุธ
การเลี้ยงสัตว์ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับ ต้องมีการดูสายพันธุ์ มีการให้อาหาร มีการ ให้วัคซีนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเองยังมองว่าไม่ง่าย ประชาชนทั่วไป นะครับ ก็จะมีความรู้ ไม่ไม่ไม่มากหรอก
ทุกเวลาที่เราทำงานเหนื่อย แต่ว่าชาวบ้านพอเวลาเราเอาไปแจกจ่ายเขารับปลาแล้ว เรารู้สึกมีความสุข เราเห็นรอยยิ้ม เราเห็นความสุขของชาวบ้านนะครับ ที่ว่า เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งอาจจะไม่เยอะ อย่างน้อยเราได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ก็คือรู้สึกดีใจแล้วครับ
เป็นความห่วงใยใส่ใจที่พัฒนาจนกลายเป็นความผูกพัน ที่เชื่อมความสัมพันธ์มานานหลายปี และที่นี่คือสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ของพวกเขากับพี่น้องประชาชน โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพล ด้วยสภาพภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำ มีพื้นที่โล่งเหมาะแก่การทำปศุสัตว์ ทั้งยังเป็นศูนย์กลางคมนาคม ทำให้ที่นี่เหมาะสำหรับจะเป็นฐานการผลิตและกระจายความมั่นคงทางอาหารให้แก่ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เราเคยไปทดลองทำที่ค่ายนราธิวาสราชนครินทร์ปรากฏว่าทำได้แค่รอบเดียว น้ำท่วมค่ายทั้งหมดโครงการเราล้มเหลวหมดก็เลยถอยมาอยู่ที่หาดใหญ่ก็เลยทดลองทำโครงการสัตว์ปีกดู
เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำลังพลของโครงการทหารพันธุ์ดี กรมพัฒนาที่สี่ เริ่มเข้ามาปรับปรุงพื้นที่กว่า สอง ไร่ ของกองพลพัฒนาที่สี่ ค่ายรัตนพล เป็นศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ภาคใต้ตอนล่าง รองรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่จำนวน หนึ่งร้อย ตัว จากมูลนิธิชัยพัฒนาและศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ
ที่นี่เราเลี้ยงอยู่สองสายพันธุ์นะครับคือพันธุ์กระดูกดำกับพันธุ์ประดู่หางดำไก่ ประดู่หางดำเนี่ยคือเป็นไก่พื้นเมืองโตเร็วทนต่อโรคทนต่อสภาพอากาศแล้วก็ดูแลง่าย
ไก่กระดูกดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นไก่ที่สามารถสร้างรายได้นะครับเพราะว่าเป็นพันธุ์ไก่ที่ มีความนิยมนะครับโดยเฉพาะในหมู่ของ คนไทยเชื้อสายจีนเพราะจะมีคุณสมบัติในหลายๆเรื่องที่ดีกว่าพันธุ์ไก่พื้นบ้านทั่วไปนะครับแล้วก็ สามารถที่จะขายได้รายได้ที่ดีกว่าครับ
แรกเริ่มอาจจะดูติดขัด แต่กำลังพลก็พร้อมจะเปิดใจเรียนรู้ เพื่อเป้าหมายการผลิตพันธุ์ไก่พระราชทานสำหรับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวาย เพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่จำนวน แปดพัน ตัวต่อปี
กำลังพลนะครับที่ยังไม่มีองค์ความรู้นะครับมันยังสามารถพัฒนาตามยุคสมัยของเทคโนโลยีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้มีการเชิญนะครับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นของมหาวิทยาลัยแล้วก็ปศุสัตว์มาให้ความรู้เพื่อที่จะพัฒนาการเลี้ยงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
นี่คือส่องหาเชื้อเจ็ดวันนะครับ ก็จะมีเส้นเลือดเป็นเส้นเลือดฝอย เหมือนเป็นตัวอยู่ข้างในเห็นไหม
เราพยายามเชิญวิทยากรมาให้ความรู้กับเราที่นี่เพื่อเอาความรู้ของเขามาประยุกต์ใช้กับของเรา
แต่ปัญหาก็ไม่จบเพียงเท่านี้
เรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งไก่พวกนี้ก็มีความอ่อนไหวต่อสภาพภูมิอากาศ
ทางภาคใต้เนี่ย ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับก็จะฝนหนักฝนตกหนักลมแรงนะครับถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะร้อนจัดนะครับซึ่งทางเราก็ได้แก้ไขโดยการปรับปรุงอาคารให้มีความเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของไก่เรามีตาข่ายกันลมให้ในเวลากลางคืนนะครับแล้วก็เราก็เปิดแสงสว่างให้ความอบอุ่นกับไก่
เรียนรู้ ลองผิด ลองถูกอยู่ไม่นาน แม่ไก่สาวก็ให้ไข่ คอกแรก
รู้สึกตื่นเต้นมากจากการที่ฟูมฟักมาหกเดือนจนไก่ออก ออกเป็นไข่นะครับมันภูมิใจนะครับที่ว่าเราได้ทำอะไรสำเร็จแล้ว
เป็นกำลังใจที่ทำให้พวกเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำภารกิจต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เมื่อทุกอย่างลงตัวกำลังพลก็เร่งพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ที่มีสุขภาพแข็งแรงเพื่อส่งมอบพันธุ์ไก่พระราชทานที่สมบูรณ์ไปสู่พี่น้องประชาชน
ไก่ของเรานี่คือเลี้ยงธรรมชาตินะครับบางคนอาจจะมองว่าการเลี้ยงแบบนี้เราจะทำ ทำหมันทำอะไรนะครับเพื่อให้ไก่มันไม่ใช่ครับตามแนวทางของพระองค์ท่านนะครับก็คือว่ามอบไก่พันธุ์ที่ดีให้กับประชาชน
ศูนย์เองนะครับเราก็จะคอย เฝ้าระวังเฝ้าดูตลอดนะครับว่าพ่อแม่พันธุ์ไก่ที่เราส่งมอบให้กับประชาชนเนี่ยก็เป็น ไก่นะครับที่มาจากหลากหลายพ่อแม่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดเลือดชิดเนี่ยก็จะมีน้อยมาก
และวันนี้พวกเขาก็ทำได้ วันนี้กำลังพลสามารถผลิตพันธุ์ไก่พระราชทานสำหรับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย แจกจ่ายให้ประชาชนในพื้นที่ไปแล้วกว่า สามหมื่น ตัว
เราก็จะส่งมอบไก่กระดูกดำพระราชทานให้กับประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจนำไปเลี้ยงในส่วนของโรงเรียนเราก็มีไก่ประดู่หางดำพระราชทานให้กับโรงเรียนหรือแม้แต่หน่วยงานต่างๆนำไปเลี้ยงเราก็ได้มีการขยายผลไปสู่การแก้ไขปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ประชาชนพันธุ์ดีขึ้นมาจำนวน สิบสอง ศูนย์นะครับกระจายอยู่ทั้ง สามจังหวัดนะครับเพื่อ เป็นการผลิตนะครับแล้วก็ส่งมอบไก่พระราชทานนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ
ระหว่างที่ล้มลุกคลุกคลานกับศูนย์ผลิตพันธุ์ไก่พระราชทาน กำลังพลของกองพันพัฒนาที่สี่ ก็เริ่มปรับปรุงสระน้ำให้เป็นศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ภาคใต้ตอนล่าง
พื้นที่ที่เคยทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาก่อนเป็นพื้นที่สระน้ำก็เลยมาทดลองทำเป็น ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน เนื่องจากว่าคนปากใต้นั้นบางส่วนเขาก็ชอบรับประทานปลาน้ำจืดปรากฏว่าการทำปลาน้ำจืดที่ค่ายรัตนพลประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าในการผลิตไม่น้อยกว่าปีละสองล้านตัวที่จะถวายให้ท่านพระราชทานให้แก่ภาคประชาชนเช่นเดียวกับค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสพิษณุโลก
แต่กว่าจะมีวันนี้ กำลังพลก็ผ่านบททดสอบจากธรรมชาติมาอย่างโชกโชน
อุณหภูมิในส่วนของภาคใต้นะครับ ก็ฝนแปดแดดสี่อยู่แล้ว สภาพอากาศสภาพน้ำครับอากาศมันเปลี่ยนตลอดนะครับทำให้ปลาอาจจะเครียดก็ได้นะครับมีผลกับปลานะครับอย่างสมมติว่าปลาพ่อแม่พันธุ์ ที่เราทดลองเลี้ยงอยู่ในกระชังนะครับ ให้ผลผลิตน้อยมากพอเรากลับขึ้นมาข้างในบนโรงเรือนแล้ว ก็ปรากฏว่าปลาตรงนั้นนะครับคือให้ไข่ดีมากออกลูกดีมากนะครับ เป็นแบบวงรอบต่อๆกันเลยนะครับในการเลี้ยง อนุบาลขุนถ้าอยู่ข้างนอกจะดีกว่าครับเพราะว่ามันประหยัดพื้นที่เลี้ยงได้ปริมาณเยอะจากการพ่อแม่พันธุ์ก่อนเลยว่าสำคัญสุดนะครับเรามีการหมุนเวียนพ่อแม่พันธุ์ทุกๆหกเดือนนะครับปลาเราจะมีการอายุห่างสามบ่อสามชุดห่างกันชุดละหกเดือน พ่อแม่พันธุ์เราจะใช้ไม่เกินสองปีเพราะว่าปลาอายุเยอะมันจะกินเยอะปลานะครับที่เราคัดไซส์แล้วนะครับคัดเพศออกมาแล้ว อย่างเช่นตัวผู้มันจะมีเยอะใช่ไหมครับเราใช้น้อย ก็จะส่งเสริมให้กำลังพลนะครับของศูนย์นะครับเลี้ยง เพื่อจำหน่ายนะครับเป็นรายได้ให้กับกำลังพลนะครับ
ด้วยความรับผิดชอบที่ต้องสนับสนุนพันธุ์ปลาให้กับประชาชนถึง สิบสี่ จังหวัดของภาคใต้ ทำให้กำลังพลต้องใส่ใจตรวจสอบและคอยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
เป้าหมายของการแพร่ทานปลาของที่นี่นะครับก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ แสนแปดหมื่นตัวต้องมีการตรวจสอบตลอดเพราะว่าถ้าไฟดับก็ต้องมีเครื่องปั่นไฟสำรองเพราะออกซิเจนถ้าว่าขาดเกินสิบสองชั่วโมงไปปุ๊บ ปลาก็จะน็อกตายครับเพราะว่าการผลิตพ่อแม่พันธุ์นี่สำคัญสุดเลยพอมีการสูญเสียปุ๊บ มันก็คือยอดผลิตเราก็หายไปเลย
ประสบการณ์กว่า ห้า ปีที่ได้ฝึกฝนและเคี่ยวกรำมาอย่างหนัก ทำให้กำลังพลมีความเชี่ยวชาญ จนมีเสียงล่ำลือไปทั่วภาคใต้ว่า หากอยากได้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่และเลี้ยงปลา ก็ให้ลองมาเรียนรู้ที่นี่ได้
จากที่ไม่รู้เลยเรื่องเลี้ยงไก่ ตอนนี้สามารถเป็นวิทยากรได้แล้วสามารถบอกชาวบ้านได้นะครับหรือว่าแก้ปัญหาให้ชาวบ้านได้นะครับขอให้เป็นไก่
ทั้งหมดนี้ คือความพยายามของกำลังพลที่อยากให้ประชาชนในภาคใต้ เข้าถึงแหล่งโปรตีนและต่อยอดเป็นอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับครอบครัว
เราเห็นรอยยิ้มเราเห็นความสุขของชาวบ้านนะครับที่ว่า เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งอาจจะไม่เยอะแต่ก็คือมันก็ค่อยๆพัฒนาไป เรื่อยๆนะครับอย่างน้อยเราได้ช่วยเหลือชาวบ้านก็คือรู้สึกดีใจแล้วครับ
นักเรียนของเราก็กลับไปบอกกล่าวกับผู้ปกครองที่บ้านชักชวนกันมานะคะทำในเรื่องของการเกษตรแล้วก็ได้เป็น บริโภคอาหารที่เพียงพอแล้วก็ปลอดภัยนะคะก็นักเรียนของเราก็มีจำนวนที่ภาวะทุพโภชนาการที่มีอยู่ก็มีจำนวนลดน้อยลงค่ะ
มีประโยชน์ได้เอาไปต่อต่อยอดได้ครับต่อยอดความรู้ได้ที่บ้านจะมีความรู้ด้วยได้สอนอาชีพให้คนที่บ้านด้วยว่าได้เก็บไข่ปลา
ก็อยาก เอาไปต่อยอดคือเอาไปเพาะพันธุ์ขายครับเพราะว่าที่บ้าน เลี้ยงไก่ชน ก็อยากเอาแบบเหมือนวิธีการเลี้ยงไก่วิธีการดูแลวิธีการ ฟักอะไรแบบนี้ครับคือเอาไปต่อยอดที่บ้านครับ
พอมาอยู่นี่ก็ รู้สึกดีครับ ทางด้านการปลูกพืชผัก ดูแลรักษาพืชผักให้มีผลดี และให้ความรู้ผมไปต่อยอดที่บ้านได้ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เป็นความมั่นคงทางอาหาร
เราหวังว่าการขยายเป็นเครือข่ายไปงั้นนะทำให้เกิดการกระจาย ความคิดและเหนือสิ่งใดการกระจายการปฏิบัติ และผลสุดท้ายจะไปในสู่ที่ สมเด็จพระชนกาธิเบศรได้พระราชทานอยู่ตลอด พอมีพอกินคือมีกินพอมีอยู่พอในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน